ขอตัวแทนรับถ้วยหนึ่งท่านหนึ่งก็ รับถ้วยรางวัลนะครับโอเวอร์ออลลูเมตนะครับ
ขออนุญาตครับเขาทีมลาว
ครับ ครับก็ดีใจนะครับ วันนี้ที่ได้มาร่วมงานกับหอการค้านะครับ ก็ ก็จะพัฒนาฝีมือให้ดีกว่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ต้องรีบรับถ้วยนี้ไว้ถ้าไม่รับโอกาสหน้าจะไม่ได้รับอีกเพราะว่าเดี๋ยวมีคนแข่งขันเยอะขึ้น <laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ ภาพสตรีรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ คะแนนเอาหกสิบเอ็ด อินห้าสิบสาม กอสหนึ่งหนึ่งสี่ได้แก่ หนึ่งในวันนี้ ครึ่งหนึ่งนะครับขอกราบเรียนเชิญ
ก็ขอบคุณค่ะ เอ่อสำหรับครอบครัวแล้วก็ ที่สนามแห่งนี้ที่มีการฝึกซ้อมแล้วก็สิ่งดีๆที่มีให้ค่ะ
ขอเสียงปรบมือครับ
ทนครับ ขยันซ้อม ปฏิบัติตามกฎระเบียบให้เคร่งครัด ท่านจะได้ดีเองครับ
ขอเสียงปรบมือนะครับ
ผมก็ไม่เข้าใจ <laughs> ขอบคุณครับดีใจมากครับ
ขอเสียงปรบมือให้ท่านนะครับ สาเหตุที่ท่านได้ก็คือ
ครับ ขอขอบคุณหอการค้าจังหวัดเลย แล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆนักกอล์ฟทุกท่านที่ให้คำแนะนำครับ เมื่อคืนนี้ก็นอนไม่หลับเลยครับ รู้ว่าจะมีแข่งวันนี้ ครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยครับ
ครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณโรงงานน้ำตาลมิตรภูหลวงนะครับ ที่ให้การสนับสนุนงบประมาณในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ ขอบคุณโปรนะครับเจ๊กมานะครับ ที่ชวนร่วมกวนวันนี้ครับผม แล้วก็ขอบคุณสนามกอล์ฟกำลังเอกนะครับ เพราะว่าผมไม่เคยตีสนามกอล์ฟไหนที่เคยได้ อ่าสิบเอ็ดพานะครับ ในรอบเก้าหลุมนะครับ หลุมหนึ่งก็ประมาณสองพาแล้วก็สามพาต่อเนื่องกันนะครับ
แสดงว่าง่ายหรือยาก
นี่เป็นรางวัลแรกที่ผมได้รับนะครับ เพราะว่าจากการเริ่มกีฬากอล์ฟมาก็หนึ่งปีเต็มนะครับ ที่ได้รางวัลนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือให้
ต้องวันนี้ต้องขอขอบคุณทาง โรงงานน้ำตาลมิตรภูหลวงนะครับ จริงๆวันนี้ผมตีไม่ดีมากเลยครับตีแย่สุดๆเลยวันนี้แต่ ก็ได้ถ้วยก็โอเคแล้วครับขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือ
ผมมาขอขอบคุณผู้สนับสนุนไฮเทคยนต์และอาเอ๋ที่สนับสนุนเยาวชน ขอบคุณครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่นะคะ ที่คอยสนับสนุนเยาวชนมาโดยตลอดค่ะ ขอบคุณค่ะ
กล่าวเลยครับ กล่าว
ครับก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ก็ เรียนท่านรองเสนาธิการที่เคารพแล้วก็ผอหน่วยฝึกนะครับผอหน่วยฝึกแล้วก็ประธานหอการค้าครับ ก็ก็ดีใจครับ วันนี้ที่ได้รับรางวัลนะครับเสียงมือตบมือของกึกก้องนะครับ อ่าอันดับแรกที่ได้รับรางวัลน่าจะมาจาก สนามไดนะครับขอขอขอบคุณสนามไดสนามกอล์ฟของเรานะครับ ที่ทำให้ ผมพัฒนาแล้วก็ทำสกอร์ดีขึ้นนะครับ ตั้งแต่ผมแข่งมานะครับ น่าจะมีครั้งนี้ที่สกอร์ดีที่สุดนะครับ ก็ขอบคุณสนามไดอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณครับ แล้วก็เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญนักกอล์ฟทุกท่านนะครับ อยาก อยาก มีสกอร์ดีแล้วก็ฝีมือ เก่งขึ้นนะครับ อย่าลืมมาใช้บริการสนามกอล์ฟสนามไดของเราครับ ขอบคุณครับ
ครับที่วันนี้ได้มาร่วมกิจกรรมของชมรมนี้นะครับ
อ่ากลับไหมลูก กลับมา ครับดีใจครับผม แค่นี้นะครับ เฮ้ย
ขอบคุณมากครับ แต่ว่าวันนี้ผมเสียใจอย่างหนึ่งที่ ไม่ได้ตังค์ครับ
แล้วออนสามไม้ ที่ผมเคยกวนเขานะฮะเขาใช้หัวไม้หนึ่งทุกคนสัญญาใครเปลี่ยนไม้เสียสองพัน เขาได้จนจนจนเขาได้ถ้วยไงเขาให้ผมรับแทนเขากลับก่อนนะฮะผมเพิ่งไปส่งครับผมครับ
ครับก็ขอขอบคุณหอการค้าจังหวัดเลยครับ แล้วก็ อาร์ เอ นะครับ แล้วก็ อาสมพรงามปัญญานะครับ ที่เซตสนามได้ดีมากครับกรีนกรีนมีความท้าทายนะครับ แล้วก็ layout แฟร์เวย์สภาพสนามสมบูรณ์มากครับ ก็ หลังจากแมตช์นี้แล้วอยากให้สนามเป็นอย่างนี้ตลอดไปนะครับ ขอบคุณมากครับ
นี่นะสุดยอดของ
เอาเอาโปรแกรมด้วยนะครับ
ต่อไปเป็นถ้วยใหญ่ประเภททีม
มากล่าวเลย
ก็ขอขอบคุณไฮเทคยนต์นะครับ แล้วก็ที่สนับสนุนเยาวชนมาโดยตลอดครับ ขอบคุณครับ
เป็นทีม